สนับสนุนโดย Air Carrier X Inverter Plus พลาสติกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ คนรักไม้ยืนยัน ถ้าสีงานไม้ต้องเบเยอร์สุพรีม โยเกิร์ตดัชชี่ ซูเปอร์พาวเวอร์น้ำมันพรีเมียมสูตรใหม่จาก PTT Station ดอกบัวคู่ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป สูตรดั้งเดิม
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ NIGHTLY NEWS กับผมพบเอกพรภูมิเมตตานะครับ สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิง วันนี้อยู่ด้วยกันประจำคืนวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมครับ เริ่มต้นด้วยคลิปนี้ครับกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งขับรถเบนซ์ไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีพลเมืองดีเขาต้องไล่ตามเพื่อให้หยุดรถนะครับ สุดท้ายสาวคนนี้ลงจากรถมาด่าพลเมืองดีว่าโง่เป็นคนดีนักเหรอไปดูคลิปหลักฐานครับ
เป็นคนดีเหรอ เป็นมิจฉาชีพเถอะ เลิกหากินแบบนี้เถอะ ไม่มีอะไรให้ โง่
นี่คือคนที่ชนแล้วหนีนะครับเป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ครับพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนตรงหน้าตลาดหัวมุมถนนประเสริฐมนูกิจเป็นรถเบนซ์ชนท้ายมอเตอร์ไซค์ส่งของจนคนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บนะครับพบว่าตอนแรกเนี่ยคนขับรถเบนซ์ที่เป็นผู้หญิงลงมาดูสภาพรถนะครับแล้วก็ขับรถออกไปเลยพลเมืองดีก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามเพื่อจะถามว่าจะไปไหนคนขับรถเบนซ์ก็ไม่ยอมหยุดนะครับขับไปจนถึงปากซอยลาดพร้าว 71แล้วก็มีประชาชนที่ขับรถช่วยสกัดให้จึงแจ้งไปยัง 191 ให้ตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์แต่หญิงคนขับเบนซ์คนนี้กลับแสดงอาการไม่พอใจครับด่าทอว่ามาหยุดรถเขาทำไมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยพลเมืองดีรายนี้ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปเอาไว้แล้วก็โดนด่าทออีกหลายอย่างนะครับทั้งต่อว่าพลเมืองดีรายนี้ด้วยว่าโง่ครับ คนแบบนี้ก็มีด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้เห็นการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดและจริงจัง ส่วนคลิปต่อไปต้องวอนหน่วยงานให้เข้ามาแก้ไขกันด้วยเมื่อแท่นแบรีเออร์พลาสติกมันปลิวมาขวางกลางถนนก็กลัวว่าถนนยิ่งไม่ดียิ่งมืดด้วยนะครับรถที่ขับผ่านไปผ่านมาอาจจะชนจนเกิดอุบัติเหตุได้ไปดูภาพครับ
ดูรถมันสวนไหนเนี่ยดูดิ แล้วจะให้ไปหลบไปทางไหนวะเนี่ย ดู มันชนไปแล้วนะเนี่ย มอไซค์ชนไปแล้วนะเนี่ยใครมีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยมาดูแลเถอะครับ
คลิปนี้นะครับถูกโพสต์โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันเร่งแก้ไขแท่น barrier ที่ล้มขวางถนน
เนี่ยเห็นไหมมอไซค์ถ้ามันเบียดมามันจะหลบมาทางขวามันก็โดนรถเหยียบดิใช่ไหม มันปลิวอยู่ตรงนั้นละดูรถมันสวนไหนเนี่ยดูดิ
ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายด้วยเพราะหวั่นจะเกิดอุบัติเหตุแถมถนนเส้นนี้ไม่มีเส้นแบ่งเลนนะครับบางจุดไฟฟ้าก็ส่องสว่างไม่เพียงพออีกกลัวว่าผู้ใช้รถใช้ถนนที่วิ่งผ่านไปผ่านมาจะมองไม่เห็น
แล้วจะให้ไปหลบไปทางไหนวะเนี่ย มันชนไปแล้วนะเนี่ย มอไซค์ชนไปแล้วนะเนี่ย เห็นไหมดูรถมันวิ่งมาเลย
ด้านผอ. แขวงทางหลวงหลังจากทราบเรื่องได้กำชับไปยังสำนักงานโครงการแม่ลาวให้ดูแลความเรียบร้อยแล้ว
แล้วจะให้ไปหลบไปทางไหนวะเนี่ย
ขณะที่นายช่างโครงการที่รับผิดชอบบอกว่าได้สั่งการให้พนักงานเร่งแก้ไขทั้งในส่วนของแบรีเออร์นะครับจะเอาน้ำไปเทใส่พร้อมกับเปลี่ยนสติกเกอร์สะท้อนแสง ส่วนเรื่องการแบ่งเส้นจราจรได้ทำไปแล้ว 40 กิโลเมตรและกำลังเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จครับ ตำรวจอุทัยธานีไปรวบโจรแสบที่ตระเวนขโมยเครื่องมือทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับอ้างว่าต้องการหาเงินให้ลูกสาวแล้วก็ไปรักษาตัวเองที่เป็น HIV ครับ ผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีนำกำลังเข้าจับกุมชายอายุ 51 ปี หลังก่อเหตุตระเวนขโมยเครื่องมือทางการเกษตรของชาวบ้านพร้อมกับยึดของกลางเป็นล้อเหล็กรถไถนา 4 ล้อ บ่อหัวโยกบาดาล 3 หัว ที่สูบน้ำอีก 3 เครื่อง และมีรถ 3 ล้อสีแดงที่ใช้ในการก่อเหตุอีก 1 คันคันนี้นะครับ ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่แค่ตระเวนขโมยเครื่องมือทางการเกษตรในจังหวัดอุทัยธานีเท่านั้นนะครับแต่ยังไปก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และพิจิตรด้วย ส่วนของกลางที่ยึดมาได้ก็เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเพราะว่าผู้ก่อเหตุขายไปเยอะแล้ว เบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าต้องการหาเงินส่งให้ลูกสาวที่ทำไร่อยู่ที่ลพบุรีประกอบกับตัวเองเป็นโรค HIV ด้วยก็เลยต้องใช้เงินมารักษาตัวครับ จากอุทัยไปที่อุดรนะครับคุณผู้ชมมีพระวัดแห่งหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้จำวัดกันไม่ได้แล้วเพราะว่ามีร้านเหล้ามาเปิดข้างๆเสียงเพลงนี่ดังสนั่นคอนเสิร์ตนี่ดังทั้งคืนเลยนะครับชาวบ้านเขาเองก็เดือดร้อนทนไม่ไหวต้องอัดคลิปมาร้องเรียนแบบนี้ครับ นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านจังหวัดอุดรธานีอัดคลิปแล้วก็มาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดนะครับว่ามีร้านเหล้าในตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีจัดคอนเสิร์ตเปิดเพลงเล่นดนตรีเสียงดังมากทุกคืนทำให้พระวัดโพธารามแทบจะจำวัดไม่ได้ จากการสอบถามพระวัดโพธารามก็เล่าว่าพระสงฆ์ในวัดจำวัดไม่ได้จริงๆหลับหลับตื่นตื่นพอถึงเวลาจะบิณฑบาตก็ตื่นแทบไม่ไหวเพราะว่ากว่าเสียงเพลงเสียงดนตรีในร้านเหล้าจะจบเนี่ยก็เกือบเช้าแล้วตอนนี้แย่กันหมด ร้องไปทางเทศบาลนครอุดรก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเสียงก็ยังดังเหมือนเดิม ทางนี้ชาวบ้านในพื้นที่ยังฝากไปถึงตำรวจนะครับว่าไม่ใช่แค่พระที่เดือดร้อนชาวบ้านละแวกนั้นก็เดือดร้อนเหมือนกันอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือด้วยครับ ก่อนหน้านี้กลายเป็นกระแสฮือฮานะครับเมื่อร้านปลาที่จตุจักรจ้างพริตตี้ใส่บิกินี่ไปอยู่ในตู้ปลาอยู่คู่กับปลามังกรนะครับล่าสุดมีหนึ่งในพริตตี้ออกมาแฉว่ามีคนเอาบราวนี่ผสมกัญชามาให้สุดท้ายเธอถูกหามเข้าโรงพยาบาลครับ Facebook ของพริตตี้สาวรายหนึ่งออกมาโพสต์เตือนภัยนะครับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาตัวเองกับพริตตี้กว่า 20 คนไปร่วมงานเปิดตัวปลาที่จตุจักรไม่มีใครได้กินข้าวแต่จู่ๆมีพี่ใส่เสื้อสีดำยื่นขนมให้ก็เลยแบ่งกันคนละชิ้นแต่ตนเองเนี่ยกินมากกว่าคนอื่นโดยกินบราวนี่ไปเต็มๆ1ชิ้นนะครับแล้วก็มีคุกกี้ชิ้นใหญ่จากนั้นไม่ถึง10 นาทีหน้ามืดเวียนหัวหายใจไม่ออกและชัก เคราะห์ดีเพื่อนและแฟนนำตัวส่งโรงพยาบาลทันนะครับที่สำคัญต้องยกเลิกงานไป4งานและเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวอีกเนื่องจากแพทย์ตรวจหาสารเสพติดและพบว่าร่างกายมีสารของกัญชาก็เลยคาดว่าน่าจะมาจากขนมที่กินไปเนี่ยแหละครับเพราะว่าเพื่อนอีกคนที่กินบราวนี่ไปครึ่งชิ้นก็มีอาการคล้ายๆกันแต่ว่าไม่รุนแรงเท่า ดังนั้นจึงอยากเตือนภัยพริตตี้ด้วยกันว่าอย่ากินขนมจากคนแปลกหน้าโดยเฉพาะขนมที่มีกัญชาเกิดแพ้ขึ้นมาอาจจะเป็นอันตรายเฉียดตายแบบเธอก็เป็นได้ ด้านเจ้าของร้านที่จัดงานยืนยันนะครับว่าชายเสื้อดำที่ยื่นขนมให้พริตตี้กินไม่ใช่พนักงานไม่ใช่สตาฟครับน่าจะเป็นแขกมากกว่าแต่จะขอรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวของพริตตี้สาวทั้งสองรายครับ คุณผู้ชมครับนับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ทาง Lotus เปิดตัวราคา My Lotus การันตีราคาที่ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ยังมีอยู่แบบนี้นะครับด้วยการจับมือกับ CEO กว่า 50 แบรนด์ดังให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิก Reward Program My Lotus ได้ซื้อสินค้าราคาดีที่สุดครับ Lotus ได้เปิดตัวแคมเปญครั้งประวัติศาสตร์ราคา My Lotus ราคาดีที่สุดของ Lotus เพื่อเพื่อนสมาชิกพร้อมเดินหน้ายกระดับความคุ้มค่าสำหรับสมาชิก My Lotus Reward โปรแกรมที่มีฐานลูกค้าหลายสิบล้านคนโดยจับมือกับ CEO กว่า 50 แบรนด์ดังในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเฉลิมฉลองการเป็นพันธมิตรร่วมกันอย่างยาวนานด้วยการส่งต่อมิตรภาพถึงเพื่อนสมาชิก My Lotus ด้วยการจัดสินค้าราคาพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนครอบคลุมสินค้ากว่า 200 รายการอาทิข้าวสารซอสปรุงรสน้ำมันพืชเนื้อสัตว์อาหารสดและสินค้าอื่นๆอีกหลายหมวดนะครับเฉพาะสมาชิก My Lotus เท่านั้นพร้อมยังจัดโปรโมชั่นเซอร์ไพรส์ตลอดแคมเปญนี้ด้วยเพื่อช่วยเหลือลูกค้าและประชาชนในการจับจ่ายซื้อสินค้าในราคาประหยัดและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยแคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ข่าวดียังไม่หมดนะครับช่วงหน้า Gossip Star บันเทิงก็มีเหมือนกันครับเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาฟังกันกับคุณน้ำชนนาทีครับ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา 22:30 น.เป็นต้นไปเริ่มตีซี้1 เมษายนแล้ว1วันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้ 10 นาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ 17:30 น.เป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อ เราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัวตน
หนูก็ไปกราบขอร้องจ้างหนูเถอะหนูเอาวัน20 บาทก็พอ
ค้นหาแรงบันดาลใจ
จ่ายเงินสด30 ล้าน
ชอบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำสนทีในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันที่นักร้องซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลนะคะกับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตค่ะที่ก็ได้มอบความสุขให้กับแฟนๆนะคะกับอัลบั้มชุดใหม่แบบจัดเต็มเลยนะคะพร้อมกับจะเตรียมจัดเซอร์ไพรส์ค่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่ในช่วงปลายปีนี้อีกด้วยค่ะ ซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลของเมืองไทย เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตได้ฤกษ์ดีเปิดโปรเจกต์ใหญ่โปรดีปี 22 กับ 2 โปรแกรมความสุขแห่งปี ทั้งอัลบั้มเพลงใหม่เบิร์ด 22 ลำดับที่ 22 และ Singing Bird Concert 2022 ตอน Lifetime Soundtrack #โตมากับเพลงพี่เบิร์ดคอนเสิร์ตครั้งที่ 37 ในรอบ 36 ปีค่ะ ซึ่งงานนี้พี่เบิร์ดบอกเลยนะคะว่าได้ใช้ช่วงเวลาโควิด -19 อย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะว่าได้ความร่วมมือนะคะจากหลากหลายศิลปิน แล้วก็นักดนตรีที่มาสร้างสรรค์ผลงานเพลงทั้ง 10 บทเพลงให้กับอัลบั้มชุดนี้ค่ะ รวมถึงคอนเสิร์ตใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ก็การันตีเลยนะคะ ว่าแฟนๆ จะได้เพลิดเพลินกับทุกเพลงจนหายคิดถึงกันแน่นอน ไปฟังเสียงพี่เบิร์ดกันเลยค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนไทยพวกเราทุกคนจะมีคอนเสิร์ตจะได้สนุกจะได้ร่วมสนุกกันเพราะว่าเราผ่านเรื่องราวต่างๆที่ต้องใช้ทั้งความรู้สึกทั้งความอดทนทั้งความเข้าใจมากมายเหลือเกินทั้งเอาเงินเก่าๆมาใช้ด้วยนะครับแล้วเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เราต้องเข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเองเข้าใจมนุษย์โลกด้วยเข้าใจโรคร้ายด้วยนะครับแต่พอถึงวันเวลาที่เราจะมีความสุขกันแล้วมันถึงเป็นหน้าที่ของเบิร์ดแล้วเดี๋ยวเบิร์ดจะจัดการเองกับความสุขของทุกคนอาจจะคืนให้ไม่ครบแต่ว่าจะพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอยากให้การรอคอยกลับมาเป็นของเราอีกครั้งหนึ่งการรอคอยแล้วจริงแล้วที่เราจะได้เจอกันขอบคุณมากๆนะครับที่ยังมีวันนี้แล้วก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทำให้คนไทยปลอดภัยด้วยนะครับและจะได้มาเจอกันแล้ว
ไปต่อกันที่พี่แอนทองประสมนะคะ ที่ก็มีแก๊งออกกำลังกายกับหลายๆคนรวมถึงพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุด้วยนะคะ ซึ่งพี่แอนก็แอบเมาให้ฟังค่ะว่าสำหรับตำแหน่งลูกรักลูกชังนะคะ คนที่ได้ตำแหน่งนี้ไปครองก็คือพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าช่วงนี้เราจะเห็นแอนทองประสมมักจะควงพระเอกหนุ่มหล่อนะคะ ทั้งเจมส์จิรายุแล้วก็หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะไปออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ ค่ะ แต่คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คงจะเป็นหนุ่มเจมส์จินะคะ ที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมาบอกว่าถูกพี่แอนเนี่ยบังคับให้ออกกำลังกายค่ะล่าสุดพี่แอนก็เลยถือโอกาสเผากลับทันทีเลยนะคะว่าถ้าหากอีกฝ่ายพูดเนี่ยต้องหารครึ่ง แม้จะเชื่อฟังแต่ก็เกเรแล้วก็ชอบบูลลี่ตนนะคะ ก็เลยจะขอยกตำแหน่งลูกรักลูกชังให้ แต่มีสิ่งหนึ่งค่ะก็รู้สึกดีเพราะว่าเจมส์จิเนี่ยไม่รังเกียจวิถีความเป็นผู้หญิง หลังควงไปเล่นโยคะ ไปฟังเสียงทั้งคู่กันค่ะ
คือปกติเวลาที่ตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้าแล้วถ้าเกิดจะไปวิ่งเองส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่แต่พอมีพี่แอนปุ๊บก็เลยต้องตื่นเลยเขาก็จะไลน์มาแบบถึงหรือยังอะไรเงี้ยครับใช่มันก็เป็นความหวาดระแวงในชีวิตเราอาจจะใช้คำว่าลูกรักไม่ได้อาจจะเป็นคนเดียวที่ยอมตื่นไปออกกำลังกายครับ
ถ้าเจมส์พูดอะไรให้หารครึ่งหนึ่ง เขาเป็นลูกรักลูกชังค่ะ รักเพราะว่าน่ารักนิสัยดี แล้วก็เชื่อฟังให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชังก็จะนางก็จะมีความดื้อมีความบูลลี่เรา มีความไม่กลัว มีความแบบชอบบูลลี่ไม่กลัวแบบกล้าหาญกล้าพูดให้เราแบบเจ็บปวด แต่จริงๆไม่ได้บังคับนะ ก็อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยณเดชน์น่ารักณเดชน์เขาก็จะเชื่อฟังเขาจะไม่ต่อล้อต่อเถียงเหมือนเจมเหมือนลูกสาวคนหนึ่งที่แบบในคลาสก็มีแต่ผู้หญิงหมดเลยนางได้เป็นผู้ชายตัวใหญ่ ๆ บิดไปบิดมาแต่น่ารักดีนะแอนว่าคือแบบเขาดูเขาไม่รังเกียจความเป็นผู้วิถีผู้หญิงอ่ะคือเขาอยู่ได้อ่ะเขากลมกลืนแล้วเขาก็จริงๆณเดชน์ก็เป็นอย่างนั้นณเดชน์ก่อนหน้านี้ก็ไปโยคะกันสองคนกับแอนนะ
ใครไปดูรายการวาไรตี้เกมโชว์สุดฮิตนะคะ กับ Hollywood Game Night Thailand ค่ะ ที่ก็ได้ย้ายมาที่บ้านหลังใหม่ที่ช่อง Mono 29 ของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเทปแรกเนี่ยแขกรับเชิญนะคะเขาก็จัดเต็มกับ costume ธีมหนังดังนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะแต่งตัวเป็นอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ Hollywood Game Night Thailand เทปแรกที่ Mono 29 อย่างพิธีกรนายฝรั่งวิลลี่แม็กอินทอชได้ชวนผู้เข้าแข่งขัน cover จัดหนักจัดเต็มนะคะ กับ costume ธีมหนังดัง ให้สมกับสโลแกนช่อง Mono 29 ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด ซึ่งพี่วิลลี่ก็มาในมาดพ่อมดวิลลี่พอเตอร์ค่ะ พร้อมกับไม้กายสิทธิ์ส่วนเหล่าซุปตาร์ที่มาแข่งขันอีก 2 ทีมนะคะ ก็จะมีพี่ไก่สมพลที่มาในลุคด็อกเตอร์สเตรนจ์แห่งมาเวลค่ะ แล้วก็มีแอร์พันธิลานะคะที่มาในลุคเรย์สกายวอล์กเกอร์เซราฮอย cover เป็นโยดา แพทณปภาในลุคนางเงือกแอเรียล ไดแดน่าในลุคครูเอล่า แล้วก็ซาร่าโฮเลอร์ในลุคอมิดาลานะคะ ส่วนคนที่ cover เป็นชูแบกก้าจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามกันค่ะ ในรายการ Hollywood Game Night Thailand ในวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมนี้ทางช่อง Mono 29 ค่ะ คุณผู้ชมคะและถ้าเกิดคุณเป็นอีกคนนะคะ ที่รักแล้วก็มักจะทำความสะอาดรถยนต์ของคุณอยู่เสมอ วันนี้ 29 Shopping ของเรานะคะ มีถาดปูพื้นรถยนต์แบบ 3D มาแนะนำกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่รักรถเหมือนผมฮะโอ้โหรถเนี่ยเลอะนิดเดียวเนี่ยโอ้โหแทบเศร้าฮะวันนี้เรามีทางออกให้กับถาดปูพื้นรถยนต์คอสโมสินค้าดีๆจาก 29 ช้อปปิ้งครับผมนี่เซตนี้มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันเวลาคุณผู้ชมนะฮะขึ้นรถไปรองเท้าของคุณเนี่ยจะมีทั้งเศษเม็ดหินดินทรายมันก็จะเลอะอยู่ที่บริเวณนี้ครับน้ำหกหรือว่าเศษอาหารหกไม่ต้องกลัวว่าจะไหลไปไหนเพราะว่าเขาจะมีนี่ครับขอบด้านข้างยกสูงขึ้นมากันไหลออกนะครับการทำความสะอาดง่ายๆจะปัดจะเช็ดจะถูจะล้างก็ได้หรือแม้แต่จะยกออกไปเทใส่ถังขยะก็ได้เช่นเดียวกันครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้ครับนี่ฮะของแถมเราจัดแบบเพียบ6ชิ้นด้วยกันทั้งหมดนี้ครับผมบอกเลยฮะราคาเปิดมาแล้วตกใจเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้น ย้ำราคานี้ราคาเดียวตอนนี้รีบโทรเข้ามาครับที่หมายเลข 02-100-7066 และนี่คือสินค้าทั้งหมดที่คนรักรถอย่างคุณไม่ควรพลาด
คุ้มมากเลยนะคะคุณผู้ชมทั้งอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็ถาดปูพื้นรถยนต์คุ้มแบบนี้ก็ต้องรีบโทรสั่งซื้อกันแล้วนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวบันเทิงที่นำมาฝากค่ะคุณแบงค์
ครับขอบคุณนะครับคุณน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ NIGHTLY NEWS สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันน้ำชนทีค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา 22:30 น.เป็นต้นไปเริ่มตีซี้1 เมษายนแล้ว1วันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย